อยู่นอกจอโปรยิ้มหวานลักยิ้มบุมเรียกเสียงกรี๊ดคอแตกแต่อยู่ในกองถ่ายเมื่อไหร่รอยยิ้มสุดเท่ของซุปตาณนเดชจะกลายเป็นสมายแบบเจ้าเล่ทันทีล่าสุดในกองถ่ายละครลมซ่อนรักซึ่งเป็นฉากดุดเดือดเดี่ยวสุริยนมาเปิดสึดถึงออฟฟิศ กลางสองนางเอกสุดสวยเต้านัทพรและแพทริเซียแบรรี่เดี่ยวมีโชว์บู๊แบบทัษะนั่นแน่นให้เชียร์กันเท่ๆแต่ก่อนจะเข้าฉากนี้หนุ่มแบรรี่ปวนสมาธิทั้งแป้าทั้งทีมงานตากล้องมาหมดแล้วก่อนจะรู้ตัวว่าจะโดนปรับเซียนโดยนางเอกที่มาแรงที่สุดในนาทีนี้สาวแพทริเซียสุดสวยที่สวยจังหวะหน้าทีชีวิตที่น่าเด็ดหมดทางสู้แล้วจริงๆนั่นคือช่วงที่สีสันบันเทิงสัมภาษณ์คู่กับเดียวถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆในฉากแบรรี่คุยอย่างเมามันก่อน จะเดินสาวแพทควักวาซาบิเต็มนิ้วมาป้ายปากเต็มๆเน้นๆได้แก้แขนแบบจี๊ดขึ้นสมองกล้ากระตุกหนวดเสือตัวพ่อแบบนี้นัดหน้าตัวใครตัวมันนะคะพแพทล้างปากแปกแ๊บเดียวมาี้แค่นี้ไม่มีวันหมดแค่นี้ไม่มีวันหมดครับผมป้ายตาล้องเลยแมะ